สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Vitchatalum พอดแคสต์นะครับ ก็วันนี้ผมก็คงมาชวนคุยกันในหัวข้อที่ว่านะครับ อยากเล่นดนตรีให้ดีต้องมีอะไรนะครับ ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้นะครับ เมื่อผมเพิ่งไปฟังพอดแคสต์ของอาจารย์นพดลนะครับ เขาเชิญคุณครูเฟียสมานะครับ สอนภาษาอังกฤษ เขาก็อาจารย์พูดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราอยากเก่งเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย เราต้องมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็เลยได้นำเออซึ่งมันมีอะไรที่คล้ายๆกับดนตรีมากเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะนำมาเป็นประเด็นที่มาชวนพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เออ นั่นน่ะสิ แล้วถ้าอยากเล่นดนตรีให้ดีต้องมีอะไรนะครับ มันจริงๆแล้วอาจารย์เขาเสนอไว้มีสามวอนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือต้องมีเวลานะครับ อันที่สองต้องมีวิธีการ อันที่สามก็ต้องมีวินัยนะครับ วันนี้ผมคงจะมาพูดเฉพาะเรื่องของเวลาก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จริงๆมันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากเลย แต่ว่า เออ เราผมก็ไม่ค่อยนึกถึงนะ เล่นดนตรีต้องมีอะไร ต้องมีเวลานะครับ ซึ่งสำคัญจริงๆนะครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอย้อนไปนิดนึงนะครับ ขอขอบคุณนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมอัดพอดแคสต์เรื่องเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสกับการเล่นดนตรีไปนะครับ ปรากฏว่าแฟนเพจของเพจของสวนภูคอรัสนะครับ ได้เอาไปลงเอาพอดแคสต์ไปแปะไว้ที่หน้าเพจนะครับ ปรากฏว่าโอ้โห คนมาฟังตามฟังพอดแคสต์ผมเยอะขึ้นเป็นจำนวนเท่าตัวเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพจสวนภูมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่างๆหรือมีเวลาเนี่ย ผมก็คงจะชวนคุยเรื่องการร้องประสานเสียงเทคนิควิธีการหรือประสบการณ์อะไรแบบนี้นะครับ หรืออาจจะเชิญแขกรับเชิญมาพูดคุยกันในพอดแคสต์หรือใน YouTube อะไรแบบนี้บ้างนะครับ อ่ะ กลับมาเข้าเรื่องนิดนึงนะครับ ว่าเล่นดนตรีต้องมีอะไรนะครับ ก็คือผมพูดไปแล้วว่าต้องมีเวลานะครับ จริงๆเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ใช้เวลามากแค่ไหนในการเล่นดนตรีนะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดจะเล่นจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งต้องมีหมื่นชั่วโมงนะครับ ดนตรีก็กฎนี้ก็ผมว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เราต้องใส่เวลากับมันเข้าไปเต็มๆจริงๆนะครับ คำถามก็คือ เรามีเวลาให้ดนตรีมากขนาดนั้นไหมนะครับ แล้วอะไรที่ทำให้เราต้องมีเวลาให้ดนตรีมากขนาดนั้นก็คือ มันจะมาคู่กับเราเห็นความสำคัญของดนตรีหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดเราเห็นความสำคัญของมันเนี่ย เราก็จะสามารถใส่เวลาเข้าไปให้กับดนตรีเยอะ เพราะว่าถ้าถามผมว่าดนตรีอยากเก่งดนตรีต้องทำยังไง ดนตรีไม่มีทางลัด ไม่มีทางลัดนะครับ ผมไม่ได้บอกผมเก่งนะ แต่ผมรู้จักคนเก่งดนตรีเยอะเลย ทุกคนฝึกซ้อมหนัก เวลาฝึกซ้อมต้องทำยังไง ก็ต้องใช้เวลาอยู่กับมันนะครับ อยู่กับมันเป็นหลายปี อยู่กับมันเป็นสิบปี แบ่งเวลาเป็น ชั่วโมงชั่วโมงต่อวันนี่คิดวันละ สามสี่ ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ ตัวผมขนาดไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ผมก็ยังใช้เวลาอยู่กับดนตรีเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าดนตรีมันเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าพอเราเห็นว่าดนตรีสำคัญใช่ไหม เราก็จะให้เวลากับมัน ถูกไหมครับ ก็ใช่สิ ผมเป็นนักดนตรีไง ผมก็เลยบอกว่า เออ ดนตรีมันก็สำคัญสิ และคนที่ไม่ใช่นักดนตรีเนี่ย เขาก็จะบอกว่าดนตรีไม่สำคัญใช่ไหม มันก็ใช่นะครับ มันก็อยู่ที่ว่าเรา เราเห็นความสำคัญของมันไหมนะ อันนี้เป็นประเด็นที่ผม ผมเอามาพูดวันนี้ เพราะอะไรนะครับ ผมทำงานวิจัยปริญญาเอกผมเนี่ย ก็คือผมชื่อมันยาวนะครับ แต่ผมพูดง่ายๆว่าก็คือ กระบวนการผมศึกษาว่าทำไมวิชาดนตรีถึงไม่สำคัญในระบบการศึกษาของประเทศไทยนะครับ ซึ่งผมก็ค้นพบมากมายจริงๆเรารู้อยู่แล้วนะ เราอยู่ในวงการเราเป็นนักดนตรีโดยเฉพาะนักดนตรีไทยนะครับ โตขึ้นมาในวงการเนี้ย ผมรู้เลยว่ามันเป็นวิชาที่ไม่ได้รับความสำคัญขนาดไหนครับ แต่ผมเพียงแต่ว่าอยากจะนำเสนอในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนี่แหละ ให้ออกมาเป็นรูปธรรม แล้วก็เพื่อให้เห็นกระบวนการและแนวคิดที่อะไรที่ทำให้ดนตรีไม่ได้รับความสำคัญมากนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็ไปตามอ่านได้ในงานวิทยานิพนธ์ผมนะครับ เอ่อ คราวนี้พอมันไม่สำคัญเนี่ย มันก็ไม่มีเวลาให้ใช่ไหมครับ ดูในอย่างในหลักสูตรของการศึกษาในบ้านเราเนี่ย เขาไม่มีเวลาให้ดนตรี เพราะอะไร เพราะเขาไม่เห็นความสำคัญ เขาก็จัดสรรเวลาให้น้อย ในหลักสูตรเนี่ย เอา เอาซะว่าอาทิตย์หนึ่งได้เรียน และดนตรีนี่ไปหารกับอะไรนะ ศิลปะ นาฏศิลป์ แล้วก็นาฏ อะไร ทัศนศิลป์นะครับ สามอย่าง ก็จะไปหารสามอีก สรุปแล้วเทอมนึงเด็กได้เรียนดนตรีน้อยมากนะครับ คราวนี้ แล้วยังไงล่ะ มันต้องทำยังไงนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ย ผมเห็นความสำคัญของดนตรีร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผมทุ่มเทเวลาทั้งเกือบทั้งชีวิตของผมเนี่ยให้กับดนตรีนะครับ ผมมีลูกอยู่เนี่ย ถ้าเกิดตอนนี้ผมกำลังทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอนดนตรีของเด็กเล็ก เพราะว่ากำลังอินอยู่กับเรื่องนี้ เพราะมีลูกเล็กนะครับ แล้วผมก็เลยใช้ความรู้ทั้งหมดที่ที่ค้นคว้ามาเกี่ยวกับทางด้านดนตรีศึกษาเนี่ยมาจัดการเรียนการสอนให้ให้ลูกชายนะครับ ซึ่งก็ได้ผลพอสมควรได้ผลดีทีเดียวนะครับ ผมจุดประสงค์ผมไม่ได้อยากให้ลูกผมเป็นเด็กอัจฉริยะทางดนตรี ไม่ได้อยากให้เป็นเด็กเก่งทางดนตรีนะครับ แต่ว่าผมรู้ว่าดนตรีเนี่ยมันจะช่วยมีส่วนช่วยในการพัฒนาความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ช่วยพัฒนาการด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์นะครับ แล้วก็สังคมของเด็กได้เป็นอย่างดี ถ้าเกิดเรามีแนวทางที่ที่ถูกต้องนะครับ ผมจึงทุ่มเททำงานในเรื่องนี้นะครับ กับภรรยาเนี่ยมานานมากนะครับ และที่มันเจ๋งของวิชาดนตรีนะ มันก็คือดนตรีเนี่ย มัน เรียนได้ตั้งแต่อยู่ในท้อง เมื่อคืนผมเพิ่งแฟนผมเพิ่งอ่านบทความวิชาการบทความในหนังสือนะครับบอกว่า เออนักร้องเก่งๆเนี่ยเขาพัฒนากันมาเมื่อไหร่นะครับเขาบอกว่านักร้องเก่งๆนี่พัฒนากันมาตั้งแต่ อยู่ในท้องเลยนะผมนึกว่าพัฒนาการฟังอย่างเดียวปรากฏว่าในงานวิจัยบอกว่าการร้องเพลงเนี่ยมันพัฒนามาตั้งแต่อยู่ในท้องเขาไปวิจัยดูว่านักร้องที่เก่งๆเนี่ยคุณคุณแม่เป็นคนที่ชอบร้องเพลงไหมตอนตอนที่ตั้งท้องนะครับคุณแม่ฟังดนตรีไหมซึ่งก็จะพบว่าคุณแม่ส่วนใหญ่ที่นักร้องเก่งๆเนี่ยเขาจะฟังเพลงตั้งแต่ อยู่ในท้องเลยนะครับเพราะฉะนั้น กลายเป็นว่าวิชาดนตรีเนี่ยมันเป็นวิชาที่เรียนได้ตั้งแต่อยู่ อยู่ในท้องนะครับอาจจะใช้คำว่าเรียนอาจจะไม่ไม่ตรงนักนะครับแต่มันก็ รับรู้แล้วก็เรียนรู้ได้ตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับแต่แต่คุณพ่อคุณแม่ ก็ตั้งแต่คุณแม่ท้องนะครับก็ว่าอย่างนั้นกันไปนะครับ เพราะฉะนั้น เห็นไหมมันก็แล้วมันเกี่ยวกับเวลายังไง ลูกผมเนี่ยสี่ขวบนะครับตอนนี้ฟังเสียงเครื่องดนตรีแยกแยะเสียงเครื่องดนตรีได้สบายมากนะครับร้องโน้ตเป็นผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น perfect pitch นะครับเล่นเครื่องดนตรีได้เล่นเปียโนได้เล่นซอได้ตีกลองได้นะครับตีฉิ่งตบจังหวะเคลื่อนไหวเต้นเข้าจังหวะได้แบบนี้ ผมก็ศึกษาทฤษฎีจิตวิทยากันมาเยอะแยะนะครับเขาก็บอกว่าวัยนี้บางทีก็อาจจะยังทำไม่ได้ไม่แม่นยำนักแต่ผม ผมพบว่า เวลานี่แหละที่มันเป็นตัวที่ทำให้เด็กๆทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ก็คือลูกผมอยู่กับดนตรีมาตั้งแต่เท่าไหร่ ก็ตั้งแต่อยู่ในท้อง นะครับเคยไปสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า เอ๊ะเด็กที่เก่งดนตรีเนี่ย อาจารย์ว่ามีปัจจัยอะไร อาจารย์เขาบอกว่า มันขึ้นอยู่กับว่า เด็กคนนี้ เล่นดนตรีมาแล้วกี่ชาติ ผมฟังแล้วก็อะไรวะ แต่มานั่งนึกจากคำพูดเมื่อกี้นะครับว่าเวลานี่สำคัญจริงๆ บางทีมันอาจจะไม่ใช่สะสมแค่ในชาตินี้นะครับแสดงว่าเขาเล่นดนตรีมาตั้งแล้วตั้งกี่ชาติมันเป็นเรื่องของพรสวรรค์ด้วยอันนี้ก็เรื่องเหนือ อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์นะครับอาจจะไม่ต้องเชื่อมากก็ได้แต่ว่า ผมแค่บอกว่าเรื่องเวลาเนี่ยนอกจากในชาตินี้แล้วบางคนบางอาจารย์บางท่านบอกอุ้ยมันต้องมีชาติที่แล้วด้วยนะถึงจะเก่งอะไรแบบนี้ครับก็เป็นเรื่อง เรื่องตลกตลกหรือเรื่องสนุกสนุกแต่ผมผมดูจากสีหน้าแววตาของอาจารย์ท่านนั้นอาจารย์เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าเขาบอกว่า บางคนมาจับ ซอหรือจับเครื่องดนตรีเนี่ยมันได้เลยอ่ะมัน มันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาต้อง เขาต้องมีอะไรมาแล้วสักอย่างหนึ่งครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ก็เลยอยากให้ช่วงนี้เรามีเวลาอยู่กับเด็กๆเยอะนะครับอยู่กับลูกๆเยอะนะครับผมก็อยากจะให้แบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะครับมาให้เด็กๆมาเรียนรู้ดนตรีกันนะครับมา มาเล่นดนตรีกันเยอะๆเพราะว่ามันจะมีประโยชน์แล้วก็ นั่นน่ะสิมันมีประโยชน์ และที่สำคัญนะผมขอเสริมอีกนิดนะครับ นอกจากเวลาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความ consistent ของกิจกรรมด้วย ผมมีเพื่อน ลูกๆผมเนี่ยผมมีเพื่อนที่ คลอดลูกพร้อมๆกันเนี่ย เยอะนะมากนะครับแต่ว่าคนที่ยังเรียนดนตรีอยู่ ตั้งแต่วันแรกที่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้เรียนแบบสม่ำเสมอนะ เรียนในที่นี้ผมใช้คำว่าเล่นมันคล้ายๆกับเล่นดนตรีนะครับผมไม่ได้ให้เรียนแบบบี้ขนาดนั้นนะแต่ว่ายังเรียนอยู่เนี่ยมีจำนวนไม่เยอะนะครับ อ่าตัวผมก็ได้นะครับผมสีซอตั้งแต่เจ็ดขวบคนที่สีซอตั้งแต่เจ็ดขวบจนถึงปัจจุบันยังสีอยู่ก็มีไม่เยอะ ผมร้องเพลงด้วยคนที่สีซอด้วยแล้วก็ร้องเพลงด้วยได้มาร้องประสานเสียงด้วยเนี่ยก็มีไม่เยอะเอ๊ะแต่ผมยังทำมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเวลา จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าเราให้ความสำคัญกับ อะไรในชีวิตเรานะครับ แล้วเราก็จะใช้เวลา กับตรงนั้นเยอะนะครับ ถ้าเป็นนักดนตรีคุณก็ควรจะให้เวลากับเรื่องของดนตรี เยอะ มากกว่าอย่างอื่นเพราะว่ามันเป็นอาจจะเป็นเป้าหมายในชีวิตคุณผมตอบไม่ได้ว่ามันเป็นเป้าหมายมันเพื่ออะไรนะครับแต่ละคนก็จะมีวิถีไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมเนี่ย พอเราอายุเยอะเนี่ยเรารู้เลยว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเราเนี่ย เป้าหมายส่วนตัวเนี่ย มันก็อย่างนึงนะครับแต่พอมันเป็นเป้าหมายที่เราทำเพื่อคนอื่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมถ้ามีผมมีเป้าหมายอะไรที่ทำเพื่อคนอื่นเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าเป้าหมายที่ทำเพื่อตัวผมอย่างเช่นเรื่องลูกเนี่ยผมรู้สึกเลยว่า ผมกับภรรยาเนี่ยมีเป้าหมายอยากให้ลูกเขา แบบนี้นะจะได้อย่างนี้นะหรือว่าเราก็แพลนเอาไว้ปรากฏว่าเขาประสบความสำเร็จ ผมอาจจะไม่ได้บอกความสำเร็จในที่นี้ของผมไม่ได้บอกว่าโอ้โหเขาต้องต้องเป็นแชมป์แต่มันเป็นประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาพัฒนาการไปได้ตามวัยแล้วก็มีมี มีมีอะไรนะพัฒนาการได้เป็นไปตามวัยแล้วก็เป็นเด็กที่ดีคนหนึ่งนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ก็คือความสำเร็จในส่วนตรงนั้นนะครับที่เราก็ต้องใช้เวลาในการ ทุ่มลงไปนะครับให้ความสำคัญกับตรงนั้นนะครับก็เลยอยากจะฝากไว้นะครับแบ่งเวลาสักนิดนึงนะครับมาให้ลูกๆหลานๆท่านนะครับ ลองเล่นดนตรีดู ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ พัฒนาทุกๆอย่างในชีวิต อาจจะไม่ได้ทุกๆอย่างนะครับพัฒนา หลายๆอย่างในชีวิตของเด็กๆได้นะครับแล้วผมก็คิดว่าดนตรีเป็นพื้นฐานที่สำคัญของชีวิตมนุษย์ทุกคนนะครับที่ควรจะได้รับการจัดการศึกษานะครับ นอกจากดนตรีแล้วก็ยังมี อะไรล่ะ สรุปแล้วนะครับเก่งดนตรีต้องมีอะไรอันที่หนึ่งมีเวลาอันที่สองมี วิธีการซึ่งผมไม่ได้พูดวันนี้นะครับซึ่งมันเยอะมากอีกอันนึงก็คืออันที่สามก็คือมี อะไรนะครับ เวลาวิธีการอะไรล่ะผมลืมเลย เอ่อวินัยนะครับเรื่องวินัยในการฝึกซ้อมนี่ก็อีกอีกเรื่องนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะครับกับ Vitchatalum Podcast นะครับผม Vitchatalum Laovanich สวัสดีครับ